สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนในนี้ผังเลขเด็ดค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาภาษาเพชรพันล้านค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า41บนค่ะงวดนี้วิ่งเด่น7เด่น9เด่น5 2ตัว71 78 72 74 91 98 92 94 51 58 52 54ค่ะ ต่อมามังกรนาคราชค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า41บนค่ะงวดนี้คู่โต๊ดมี07 08 17 18 27 28 37 38ค่ะ ต่อมาแอดเทปค่ะ3ตัว529 762 2ตัว29 62 59ค่ะ ต่อมาแอดแพนแพนพารวยค่ะ3ตัว205 305 501 2ตัว2552 0550ค่ะ ต่อมาให้ด้วยใจค่ะ2ตัวบนล่าง41 42 43 51 52 53 61 62 63กัน56ค่ะ ต่อมาเลขคนดังบ้านสวายค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดเฮงเฮงค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า41ค่ะงวดนี้2ตัวบนชุดเต็มเซฟไว้ค่ะ ต่อมาสายเหนือค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า41บนค่ะงวดนี้2ตัวมี5 4 6 4 6 5 5 0 3ตัว9 0 5 9 6 5 0 5 4ค่ะ ต่อมาแอดโตค่ะ2ตัวมี5 4 5 5 5 6 1 5 9 2 9 3 3ตัว6 5 4 1 5 6 1 9 2ค่ะ ต่อมาแอดลิขิตค่ะวิ่งให้เด่น3เด่น4 2ตัว3 6 3 7 3 8 3 9 4 6 4 7 4 8 4 9ค่ะ ต่อมาเลข8ทิศค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเลขลับมีที่มาค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า46ล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น8เด่น9 3ตัว5 9 8 9 8 5 8 9 5 8 9 1 9 8 1 2ตัว8 9 9 8 8 5 5 8 9 5 5 9 8 1 1 8 9 1 1 9ค่ะ ต่อมาแอดยืนค่ะ2ตัวบนเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า46ค่ะงวดนี้มี07 08 02 97 98 92 67 68 62ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ